สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือ ความหมายและส่วนประกอบของรายงานค่ะ เด็กๆเคยเขียนรายงานกันไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ความหมายและส่วนประกอบของรายงานกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตัวชี้วัดกันเลยนะคะ ตัวชี้วัดของเรื่องนี้ก็คือเขียนบันทึกและเขียนรายงานจากการศึกษาค้นคว้าได้ ในตัวชี้วัดนี้นะคะ เราจะเรียนอยู่ในเรื่องของการเขียนรายงานนะคะ และเราจะมาเรียนในเรื่องของการเขียนบันทึกทีหลังนะคะ ในชั่วโมงถัดไป เรามาดูความหมายของการเขียนรายงานกันนะคะ การเขียนรายงานเป็นการนำเสนอผลการศึกษาค้นคว้า เรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยใช้รูปแบบและภาษาสื่อสารที่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของรายงานกัน ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ หน้าปก สิ่งที่ควรมีในหน้าปกก็คือรายงานนี้เป็นรายงานในกลุ่มสาระการเรียนรู้ใด ถ้าหนูเขียนอยู่ในวิชาภาษาไทยหนูก็เขียนว่ารายงานในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย และก็ตามด้วยชื่อเรื่องที่เราเขียนรายงานนะคะ แล้วก็ชื่อข้อมูลของผู้เขียนรายงานก็คือชื่อของเรานั่นเองนะคะ ชั้นปไหน ภาคเรียนที่หนึ่งหรือภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษาใด และนำเสนอผู้ใดนะคะ อย่างเช่นถ้าหนู รายงานอยู่ในวิชาภาษาไทยหนูก็นำเสนอในวิชาภาษาไทยนะคะ และก็เขียนวันเดือนปีที่ส่งรายงานเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ ในหน้าปกเนี่ยเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีภาพประกอบ แต่ถ้ามีภาพประกอบมันก็จะทำให้หน้าปกของเราเนี่ยดูดียิ่งขึ้นนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะในการเขียนปกรายงานของเรา ต่อมานะคะข้อที่สองหน้าปกในหรือหน้าชื่อเรื่อง หน้าปกในก็จะเหมือนกับหน้าปกแรกเลยนะคะ เขียนเหมือนกันเลยนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่สามนะคะคำนำ คำนำคือคำอธิบายหรือชี้แจงสาเหตุในการทำรายงาน ความสนใจที่จะศึกษาเรื่องนั้น อาจกล่าวรวมถึงประโยชน์ที่ผู้อ่านจะได้รับและขอบคุณผู้ที่ให้ความช่วยเหลือในการทำรายงานจนสำเร็จ คำนำนะคะ จะมีทั่วไปเลยจากหนังสือเรียนของเรานะนักเรียนสังเกตได้เลยนะคะนักเรียนอาจจะเปิดไปดูในหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งเกี่ยวกับหนังสือเรียนของเรานะคะ มันจะมีเลยนะคะ มันจะเขียนว่าคำนำ เป็นการอธิบายชี้แจงในเรื่องของการทำหนังสือเล่มนั้น การทำรายงานเล่มนั้นนะคะ ต่อมาสารบัญนะคะ ถัดจากคำนำก็เป็นสารบัญ สารบัญก็จะมีอยู่ในหนังสือทุกเล่มเลยนะคะ เป็นการบอกโครงเรื่องของหนังสือของรายงานว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เรียงลำดับให้ถูกต้องตั้งแต่บทนำของเรื่องจนถึงบทสุดท้าย แล้วก็บรรณานุกรมนั่นเองนะคะ ในหนังสือภาษาไทยของเราก็มีสารบัญเช่นกันนะคะ นักเรียนสามารถเปิดดูได้เลยนะคะ นี่คือตัวอย่างของสารบัญนะคะ เนื้อหาจะอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็หน้านะคะจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ เรียงลำดับนะคะ ตามเนื้อเรื่อง ข้อที่ห้านะคะ เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องก็คือเรื่องที่เราต้องการศึกษาเกี่ยวกับรายงานนะคะ เราจะศึกษาเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็เขียนเนื้อเรื่อง แบ่งตามประเภทและความมุ่งหมายในการทำรายงานนั้น ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ละเนื้อหาของวิชานะคะ การเรียงลำดับหัวข้อในเนื้อเรื่องเนี่ยควรมีหลักเกณฑ์นะคะ จะทำให้ผู้อ่านเข้าใจเรื่องที่รายงานอย่างแจ่มแจ้ง แล้วก็จะแสดงให้เห็นว่าผู้เขียนได้ศึกษาเรื่องนั้นอย่างกว้างขวาง และเรียบเรียงไว้เป็นอย่างดี ข้อที่หกนะคะ สุดท้ายเลย บรรณานุกรมนะคะ บรรณานุกรมก็คือรายชื่อหนังสือหรือเว็บไซต์ที่ใช้ค้นคว้า ซึ่งอยู่ส่วนท้ายของรายงานนะคะ การเขียนบรรณานุกรมหนังสือจะมีหลักในการเขียนอย่างนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยการเขียนชื่อผู้แต่ง จากนั้นเขียนชื่อหนังสือที่เราค้นหา แล้วก็ครั้งที่พิมพ์ สถานที่พิมพ์ ผู้จัดพิมพ์ และสุดท้ายนะคะ ปีที่พิมพ์ ในส่วนนี้ส่วนมากเขาจะบอกอยู่ประมาณหน้าหนังสือนะคะ หน้าแรกของหนังสือแล้วก็หลังหนังสือนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ทีนี้เรามาดู ตัวอย่างการเขียนบรรณานุกรมนะคะ ที่เขายกตัวอย่างให้เป็นเกี่ยวกับหนังสือนะคะ พิตวันนาครนะคะ อันนี้ก็คือชื่อผู้แต่ง ต่อมาชื่อหนังสือสุนทรภู่ยอดกวี ครั้งที่พิมพ์นะคะ เรื่องนี้เขาน่าจะไม่ได้บอกครั้งที่พิมพ์นะคะ ต่อมาสถานที่พิมพ์กรุงเทพนะคะ หรือว่าชื่อเต็มกรุงเทพมหานครนะคะ ผู้จัดพิมพ์อ่ะพิมพ์ไทย ปีที่พิมพ์พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะคะ ต่อมาการเขียนบรรณานุกรมเว็บไซต์นะคะ ก็คือการหาข้อมูลจากสื่ออินเทอร์เน็ตของเรา อาจจะหาจาก Google นะคะ การเขียนของเว็บไซต์นะคะ จะประกอบไปด้วยชื่อเรื่องออนไลน์ เข้าถึงได้จาก ที่อยู่ของเว็บไซต์ แล้วก็ปีที่สืบค้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างตัวแรกนะคะ หิ่งห้อยก็คือชื่อเรื่องนะคะ ที่เราค้นหาออนไลน์นะคะ เราค้นหาจากอินเทอร์เน็ต เข้าถึงได้จากนะคะ เอช ที ที พี ดับเบิลยู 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 นะคะ ตรงนี้จะอยู่ส่วนด้านบนสุด ถ้านักเรียนค้นหาจากคอมพิวเตอร์นะคะ จากโน้ตบุ๊ก นักเรียนจะเห็นส่วนนี้อยู่ข้างบนสุดนะคะ จะเป็นตัวภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ปีที่สืบค้นเราสืบค้นปีไหนนะคะ แล้วก็เขียนมา การเรียงลำดับบรรณานุกรมนะคะ เขาบอกว่าจะเรียงตามตัวอักษรชื่อผู้แต่ง อย่างเช่น ชื่อกอไก่จะต้องมาก่อนออ่างนะคะ และก็บรรณานุกรมหนังสือจะอยู่ก่อนบรรณานุกรมเว็บไซต์ ถ้าเราหา ข้อมูลเกี่ยวกับหนังสือนะคะ กับเราหาข้อมูลที่อยู่บนเว็บไซต์ เราจะต้องเรียงของหนังสือมาก่อนเว็บไซต์นะคะ ส่วนรูปแบบการเขียนบรรณานุกรมก็อาจจะมีแตกต่างกันไปบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ให้เหมือนกันทั้งเล่มนะคะ สรุปความรู้ในเรื่องของการเขียนรายงานนะคะ การเขียนรายงานเป็นการนำเสนอข้อมูลจากการศึกษาค้นคว้า ซึ่งทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้แสวงหาความรู้นอกชั้นเรียน แล้วนำไปเขียนเรียบเรียงถ่ายทอดให้ผู้อื่นรับรู้ผลของการศึกษาค้นคว้าที่เป็นประโยชน์ สำหรับวันนี้ให้นักเรียนไปทบทวนนะคะ ในเรื่องของการเขียนรายงาน หัวข้อการเขียนรายงานที่คุณครูได้กล่าวอธิบายไว้ข้างต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนปกรายงานกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ